ครับสวัสดีสำหรับวันเสาร์สบายๆนะครับวันนี้ผมก็จะเอาหนังที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นหนังที่ทำจาก True Story หรือชีวิตจริงนะครับของนักลงทุนระดับโลกนะครับหรือว่าเป็นโบรกเกอร์ระดับโลกในเส้นทางการลงทุนของเขาเนี่ย ก็ไม่ได้ได้มาเพราะความสวยหรูแล้วก็มีแง่คิดต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของคนที่ชื่อว่าจอร์แดนเบลฟอร์ดนะครับซึ่งเคยมาทำเป็นหนังที่ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเล่นชื่อว่า Wolf of Wall Street นะครับอันนี้เป็นหนังที่ผมคือจะบอกว่าผมดูเกิน3ครั้งเลยชอบมากคือไม่ได้ชอบเพราะว่าอะไรนะครับในหนังเนี่ยมีการโกง แล้วแต่มุมมองคนนะครับมีการโกงในตลาดหุ้นแล้วก็ ติดคุกมีด้านมืดมีด้านสว่างแล้วก็สุดท้ายก็คือกลับมาร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งเรื่องราวของจอร์แดนเบลฟอร์ดนะครับโดย ผมขออนุญาตพูดเพิ่มจากในหนังแล้วก็ชีวิตจริงคือจอร์แดนเบลฟอร์ดเนี่ยเกิดเมื่อปี 1962 นะครับที่นิวยอร์กโดยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นนักบัญชีธรรมดาส่วนตัวเขาเองเนี่ยจบทางด้านชีววิทยาเขาเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับงานเซลล์มากนะครับเขาเคยไปสมัครเรียนจนไปเรียนได้แค่วันเดียวคณะทันตกรรมแล้วอาจารย์พูดมาคำเดียวเขาไม่ไปเรียนเลยอาจารย์บอกว่า ยุคของการทำเปิดร้านหมอฟันและร่ำรวยเนี่ยหายไปแล้วถ้าเธอคิดว่าเธอต้องการมาเรียนเพื่อเปิดร้านแล้วก็ จะมีเงินเนี่ยก็ให้ออกไปซะเขาก็ออกไปโดยที่ไม่เรียนทันตกรรมต่อคุณพ่อคุณแม่ก็งงเหมือนกันนะครับคือพอตัดมาเนี่ยในช่วงที่เป็นตอนชีวิตจริงที่เขาทำเรียนอยู่มัธยมนะครับเขาก็เริ่มจากอาชีพขายของเขาด้วยความชอบคือเขาเริ่มมองเห็น pain point ของคนหรือสิ่งที่ผู้คนต้องการก็คือว่าเขาไปเดินที่ริมหาดและเห็นว่าคนเนี่ยต้องเดินกว่าครึ่งไมล์เพื่อจะไปซื้อน้ำขวดเดียวเขากับเพื่อนเขานะครับก็ทำการเดินขายไอติมที่เป็นถังโฟมนะครับให้ที่ริมหาดซึ่งสุดท้ายตอนปิดเทอมนั้นเขาขายได้มีเงินประมาณ 20,000 เหรียญกับเพื่อนเขาถือว่าเยอะมากในสมัยก่อนนะครับจนกระทั่ง กลับมาถึงเป็นตัวในหนังเลยครับก็คือเข้าหนังชีวิตหนังเนี่ยเขาก็ไปเป็นโบรกเกอร์อยู่ที่หนึ่งที่ Wall Street นะครับแล้วก็เก่งมากนะครับโดย สามารถที่จะ เป็นโบรกเกอร์แถวหน้าได้เลยแต่ว่าโชคไม่ดีคือ Wall Street เนี่ยมีปัญหาล่มคือเศรษฐกิจล่มตลาดหุ้นร่วงเขาก็ ออกจากงานแล้วก็ภรรยาเขาเนี่ย ก็แนะนำเป็นคนภรรยาคนแรกของเขาเนี่ยเป็นคนที่ให้ข้อคิดแล้วก็ช่วยเขาคือตอนแรกเขาก็จะไปเป็นเซลล์ขายอย่างอื่นแต่ว่าภรรยาเขาบอกว่าคุณเนี่ยต้องไปจับวาฬตัวใหญ่หรือปลาวาฬนั่นเองนะครับเขาก็ได้ข้อคิดแล้วก็กลับ ไปสมัครงานที่โบรกเกอร์นะครับต่างจังหวัดหรือชานเมืองนะครับซึ่งเขาก็ค่อนข้างตกใจว่าเมื่อก่อนเขาขายอยู่ที่ Wall Street นะครับนายหน้าขายหุ้นคนของเขาเนี่ยจะได้แค่ 1% แต่ว่าพอเขาไปขายให้ที่นี่เนี่ยปรากฏหุ้นที่ขายมันไม่ได้หุ้นเหมือนโกดักหุ้นอะไรที่ในตลาดหุ้นมันหุ้นที่ชื่อว่าหุ้นเพนนีหุ้นเพนนีก็คือไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นนั่นเองเหมือนคุณทำกิจการมาตัวหนึ่งแล้วคุณก็ต้องการมาขายหุ้นในโดยที่ไม่ได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโทษครับตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับก็เอามาขายหุ้นเพนนีปรากฏหุ้นเพนนีเนี่ยต้นทุนเนี่ย 1 เซนหรือ10 เซนนะครับคุณจะอัพราคาไงก็ได้มันไม่มีราคากลางเขาค่อนข้างตกใจแล้วก็เริ่มได้ไอเดียเริ่มคิดถึงความชั่วร้ายนะตอนนั้นก็คือว่าเขาขายหุ้นตัวหนึ่งได้คอมมิชชั่น 50% นะครับอย่างเช่นที่เขาขายในหนังนี้ก็คือว่าเป็นอู่ซ่อมรถธรรมดาเลยเป็นโรงรถธรรมดาเลยชื่อว่าแอโรไทแล้วเขาก็ทำการขายหุ้นโดยอ้างว่าเป็นการจดสิทธิบัตรคนนี้สุดยอดมากเลยเนี่ยหุ้นตัวนี้ได้รับการสนใจจากกองทัพมากเลยจนกระทั่งเขาขายหุ้นตัวนั้นได้ 4,000 หุ้นในระยะเวลาแค่ไม่ถึง10 นาทีนะครับทำให้เขา get idea ว่าเขาจะขายหุ้น พวกนี้ ปกติเขาขายแบบนี้ให้กับคนจนให้กับบุรุษไปรษณีย์ต่างๆเขาก็มองว่าเอ้ยเขาก็เล่นเล่นได้แค่คนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นคนจนเท่านั้นเขาก็เลยมีความคิดว่าเขาจะต้องไปจับปลาวาฬตามที่แฟนเขาบอกก็คือเขาก็ตั้งบริษัทชื่อว่า Step นะครับ Stratton Oakmont นะครับก็คือตั้งเป็นบริษัทแล้วก็ไปรวบรวมคนที่เป็นเพื่อนเขานะครับมาซึ่งวลีเด็ดที่เขาได้จากเพื่อนเขาก็คือคำว่า sell me this pen ก็คือขายปากกาด้ามนี้กับฉันเขามีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาไปขายเขาให้เพื่อนเขาช่วยขายปากกาให้กับเขาว่าปากกาที่เนี่ยคุณจะขายยังไงมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ ไม่ได้แบบมีการศึกษาอะไรมากมายก็บอกว่าฉันต้องการให้เธอเซ็นเอกสารให้ฉันหน่อย คนนี้ก็ยิ้มเลยคุณน้องเบลฟอร์ดก็ยิ้มเลยว่าผมไม่มีปากกานี่ไงคุณซื้อของผมสินะครับก็คือเป็นวลีบทว่าเราต้องขายสิ่งที่คนต้องการนะครับจนกระทั่งเขามาตั้งบริษัทแล้วก็นำหุ้นเพนนีหรือหุ้นที่ไม่ได้มีมูลค่าเนี่ยไปขายให้กับคนทั่วไปแล้วก็ร่ำรวยไปขายให้กับคนรวยในอเมริกาจนเขาร่ำรวยจนกระทั่งโด่งดังได้ชื่อว่าเป็น Wolf of Wall Street เลยนะครับในขณะที่ร่ำรวยสูงสุดเนี่ยก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งการพนันมีทั้งยาเสพติดนะครับร่ำรวยถึงขั้นโอ้โหมีบ้านหลายหลังมีเครื่องบินส่วนตัวมีเรือส่วนตัวแล้วก็ เลิกกับภรรยาคนแรกแต่งงานกับภรรยาคนใหม่ชื่อนาโอมินะครับก็สวยมากแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ย จุดสูงสุดเขาก็โดน ตำรวจจับนะครับเพราะว่าเป็นการฟอกเงินแล้วก็ปั่นหุ้นนะครับจนคือเหมือนเอาหุ้นไม่มีมูลค่าไปหลอกขายชาวบ้านเขานั่นเองแล้วก็สุดท้ายก็ตกต่ำจนติดคุกนะครับแต่ว่าด้วยความสามารถของเขาเนี่ยพอออกจากคุกมาเนี่ยเขาก็ไป ใช้เส้นทางความรู้ของเขาเกี่ยวกับตลาดหุ้นเกี่ยวกับการทำเงินเงี้ยมาเป็นในทางสายขาวและจนกระทั่งเขากลับมาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ ตอนปี 2558 เขาเคยเดินทางประเทศไทยแล้วก็มาให้คำบรรยายคือผมมองว่าคล้ายๆกับแฟรงก์ อาบาเนลที่เป็นโจรที่เขาเคยแบบแปลงเป็นคนนู้นคนนี้แล้วก็ไปติดคุกออกมาเนี่ยเขาก็เอาเคล็ดลับของเขาแหละมาบอกว่าเขาทำยังไงนะครับทีนี้พอดูหนังจบนะครับผมก็ไปหาประวัติของเขาแล้วก็ ไปอ่านประวัติของเขาเนี่ยเขาก็มีข้อคิดดีๆ6ข้อให้นักลงทุนในตลาดหุ้นหรือว่าคนที่ต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยได้ฟังเป็นอย่างดีมากนะครับข้อแรกเขาบอกว่าถ้าคุณต้องการเห็นอนาคตของคุณเนี่ย5ปี10ปี15ปีคุณต้องคิดถึงสิ่งนั้นไว้เพื่อเป็นแรงให้คุณจะลุกไปจากเตียงนะครับนึกภาพเหมือน5ปีคุณต้องการที่จะเปลี่ยนบ้านหลังใหม่10ปีคุณต้องการจะมีบ้านที่มีสระว่ายน้ำมีรถจอดอยู่หน้าบ้านที่สวยมันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณเนี่ยตื่นไปทำอะไรบางอย่างกับชีวิตเพื่อจะให้คุณสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณไม่เห็นอนาคตเห็นเป้าของคุณเนี่ยคุณก็จะไม่อยากลุกจากเตียงไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับข้อที่2ก็บอกว่า ต้องมีแผนการให้กับทุกเรื่องราวเสมอนะครับความแตกต่างระหว่างคนสำเร็จคนไม่สำเร็จคือคนไม่สำเร็จจะไม่มีแผนการในการดำเนินชีวิตเลยนะครับก็จะทำอะไรไปตามสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำโดยที่พอมีแผนเนี่ยมันก็จะแบ่งได้ว่าก่อนจะทำทำยังไงหลังทำทำยังไงแล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดล้มเหลวจะแก้ปัญหายังไงนะครับข้อ3เขาบอกว่าให้ทำมาตรฐานให้มีศักยภาพเทียบเท่ากับวิสัยทัศน์โดยมีวลีว่า Champagne Vision and Be Standard ก็คือคุณจะต้องทำ vision คุณให้เป็นแชมเปญให้ได้นะครับข้อที่4เขาบอกว่าการปลอดภัยและความเสี่ยงในชีวิตก็คือทางลัดสู่ความยากจนเช่น คุณทำงานไปเรื่อยๆสบายละไม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเอาเงินเนี่ยแทนที่จะไปลงทุนแล้วมีความเสี่ยงแต่บอกว่าเอาไปฝากธนาคารดีกว่าปลอดภัยดีไม่หายทั้งที่นั่นแหละครับเงินคุณก็จะถูกกัดตาเงินเฟ้อแล้วก็กัดกร่อนเงินคุณจนหามาแทบตายแล้วก็หายไปในที่สุดนะครับข้อที่5เขาบอกว่า สิ่งที่เป็นอุปสรรคของคนที่จะประสบความสำเร็จกับเส้นทางที่จะดำเนินคือเขาเสียเวลามากกับการหาข้อแก้ตัวที่ทำให้เขาไม่สำเร็จเช่นเวลาคนมาบอกให้คุณทำแบบนี้จะสำเร็จคุณวางเป้าไว้แล้วพอคุณไปติดปัญหาคุณก็จะอ้างมันทำไม่ได้หรอกฉันความรู้น้อยไปฉันไม่มีเวลาฉันไม่ได้รู้เรื่องนี้นะครับเหมือนคุณจะไปลงทุนในหุ้นคุณก็บอกคุณไม่รู้บัญชีคุณไม่รู้งบดุลคุณดูกราฟไม่เป็นนะครับทำให้คุณจะล้มเหลวล้มเลิกเป้าหมายสิ่งนั้นนั่นเองและข้อสุดท้ายคืออย่างที่เขาทำกับตัวเองคือ คุณจะประสบความสำเร็จในการขายได้คุณต้องขายสิ่งที่คนต้องการไม่ใช่ขายสิ่งที่ตัวคุณต้องการนะครับอย่างเช่นที่เขาไปขายไอติมในหน้าร้อนที่ริมหาดให้กับคนที่ต้องการนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหนังดีๆเรื่องนึงในวันหยุดนะครับที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าในฉากหนังเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ส่วนมากเน้นเรื่องเซ็กเน้นเรื่องการพนันเน้นเรื่องยามากซึ่งถ้าเกิดคุณผู้หญิงดูหรือเด็กดูอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแต่ว่าในตัวเนื้อหนังเนี่ยค่อนข้างมีข้อคิดแล้วก็ในชีวิตของคุณจอร์แดนเบลฟอร์ตเนี่ยก็มีข้อคิดเยอะๆมากมายนะครับวันนี้ก็ขอฝาก หนังนะครับแล้วก็ชีวิตของบุคคลคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตกลับมาเป็นมหาเศรษฐีพันล้านได้เหมือนกันนะครับหลังที่ติดคุกไปแล้วก็กลับมายืนอยู่ได้นี่ก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่ตัวจริงจริงนะครับก็วันนี้ผมนิษณาตขอฝากคลิปดีๆไว้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ